สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเรานะครับในกลุ่มนะครับแล้วก็ <laughs> ถามมานะครับเกี่ยวกับการลง ad ของ Facebook นะครับจริงๆแล้วของผมก็ลงน้อยมากนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือช่วงแรกๆลงแล้วก็โดนกินนะครับ <laughs> พูดเหมือนแทงหวยเลยนะครับ ก็ลงแล้วก็เสียตังค์เยอะนะครับก็เลยไม่ได้ลงเนาะไปทำวิธีอื่นเอานะครับแต่ว่าพอมีถามมาเยอะๆนะครับก็เลยลองลงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะหนึ่งก็คือทดสอบดูด้วยนะครับแล้วก็ใช้เองด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นยังไงนะแล้วก็มีวิธีการลงยังไงนะครับมีขั้นตอนยังไงแล้วก็สูตรที่น่าจะใช้ได้นะครับไปๆมาๆแล้วเนี่ยก็พบนะครับว่า สูตรที่ดีๆนะครับหรือว่าสูตรที่ใช้งานได้สำเร็จจริงๆนะครับก็จะมีเป็นเบสิกพื้นฐานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ad ที่ผมลงแล้วก็เสียตังค์จริงๆให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะอย่างแรกนะครับก็ของผมมาตรงนี้เนาะแล้วก็มาที่ตัวจัดการโฆษณานะครับ ในกรณีนี้นะครับของผมก็จะเปิดให้ดูเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือจะมีบัญชีที่ลงโฆษณาอยู่หลายอันนะครับแล้วก็เป็นบัญชีไม่รู้ว่าเรียกอะไร <laughs> ของผมเองก็จะใช้อยู่แบบนี้นะครับก็คือเป็น ลงโฆษณานะครับเดี๋ยวติ๊กให้ดูนะครับอันที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ4อันหลักๆเนาะแบบนี้นะครับก็ติ๊กเลือกให้ดูนะครับ ชุดโฆษณานะครับก็บางอันก็ปิดนะครับบางอันก็เปิดนะครับเดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนด้วยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าคิดที่จะลงนะครับเป็นยังไงเนาะแล้วก็มีขั้นตอนแบบไหนนะครับควรจะ ทำยังไงนะครับเพราะว่าอันที่ผมทดสอบนะครับก็คือผมทำมาแล้วเนาะ โอเคนะครับ หน้าเพจนะครับที่ผมใช้งานนะครับก็คือจะเป็นเพจนี้ ก็จะมีเปิดให้ดูด้วยนะครับอยู่ไหนนะอยู่นี่นะ ก็เพจหลักๆนะครับเพจสร้างได้ไม่จำกัดเนาะก็จะเป็นอันนี้นะครับของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคอร์สออนไลน์นะครับก็คือ เป็นขายคอร์สออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีทั้งในส่วนของตัวWordPress WooCommerce นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือในส่วนของการทำคอร์สสอน ทำอาหารนะครับตัวนี้ก็มีด้วย นะครับอันนี้ก็คือราคาไม่แพงมากราคาเป็นมิตรมากนะครับอันนี้นะครับก็คืออันนี้ก็คือเรายิง ad ไปนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเปิด ad ให้ดูเนาะก็คือจะมีคอร์สใหม่นะครับก็เป็นในส่วนของตัวWordPress WooCommerce นะครับที่ให้เลือกได้ก็คือคอร์สอันนี้ชื่อแล้วแต่เราจะตั้งเนาะถ้าใครเคยยิงมาแล้วนะใครเคยลงโฆษณามาแล้วนะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้เดี๋ยวผมเลือกเป็น ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ad ของผมนะครับหรือว่าโฆษณาของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะ test ที่ประมาณวันละ <laughs> 1 เหรียญนะครับ1 USD นะครับตรงนี้นะครับก็ประมาณ 30-35 บาทนะครับต่อวันเนาะ ก็ต้นทุนไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ แต่ก่อนหน้านี้ก็เสียไปเยอะ <laughs> ตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วน่าจะประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าได้โอเคแล้วนะครับ เราก็ทำการเพิ่ม ad ได้นะครับ หรือเพิ่มทุนได้นะครับ ด้วยการไปยิงเพิ่มเติม จากบัญชีอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีปัญหาเนาะโอเค ตรงนี้นะครับก็จะมีงบประมาณนะครับ ต่อวันเท่านี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีสรุปให้ด้วยนะครับว่าการเข้าถึงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็จะมีต้นทุนต่อผลลัพธ์นะครับ ก็คืออันนี้ที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็คือประมาณต้นทุนที่ทักมาก็คืออยู่ที่ 26 0.26 นะครับ ก็ประมาณ 10 บาทไหม ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ 10 บาทประมาณนี้นะครับ บางอันก็อยู่ที่ 0.01 นะครับ แบบนี้ก็ทำได้เนาะ ต้นทุนนะครับ ยอดรวมที่ใช้จ่ายไปก็อยู่ที่ประมาณ 38 เหรียญนะครับ อยู่ที่ประมาณ 38 เหรียญ 38 นะครับ USD อุ้ย USD นะครับ to THB นะครับ to ไทยบาทนะก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ น่ากินไหมน่ากินไหมน่ากินซื้อได้นะ <laughs> ก็อยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเนาะนี่ที่เราแปลงมาดูนะครับ ประมาณ 1,000 กว่าบาท แล้วก็ในกรณีที่อย่างสมมุติว่าในกรณีนี้นะครับของผมที่ แป๊บนึงนะครับ ปิดไลน์ก่อนเดี๋ยวเสียงดังเนาะ ในกรณีที่ ขายได้นะครับ เป็นเท่าไหร่อ้าวอันนี้ไม่แสดงเนาะ โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับแป๊บนึงนะ ของผมไม่ได้ดู CRT อะไรพวกนั้นเลยนะครับ แต่จริงๆในของ YouTube เนี่ยเขามีสอนไว้ละเอียดมากเลยนะครับ ว่า ไอ้ค่าพวกนี้มันแปลว่าอะไรนะครับ ของผมไม่ได้ดูก็คือผมจะดูแค่ <laughs> ทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขายได้เท่าไหร่นะครับ ขายได้ 222.94 นะครับ เฉพาะบัญชีที่เทสนะครับ 1,100 นะ 222 เนาะ ก็ขายได้เท่านี้นะครับ ลงทุน 1,000 ขายได้ 5,000 นะครับ ก็ตีประมาณ 5 เท่าเนาะ ย้ายแท็บหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดผิดบ่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณานะครับ อันนี้ก็คือคอร์สราคา 198 บาท เรียนออนไลน์เนาะ <laughs> ขายได้เท่านี้นะครับ ก็คือจะมีต้นทุนอยู่เนาะ ต้นทุนอยู่บางอันก็จะอยู่ที่ 0.01 นะครับ พวกนี้ถ้าเป็นต่ำๆนะครับ ก็หลักหน่วยเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ว่าถ้า บางอันเนี่ยก็คือจะเป็น 0.05 ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าทักมานะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ 26 44 อะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเนาะ ก็คือ ซื้อปุ๊บก็ได้กำไรนะครับ โอเค ก็กำไรประมาณ 5 เท่านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเพจที่ใช้งานเนาะโอเคนะครับ เพจที่ใช้งานแล้วก็ ad ที่ใช้งานอยู่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เราก็ต้องมานั่งกด กดเชิญกันเยอะๆเลยเนาะมีวิธีไหนบ้างที่กดเชิญไวๆ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเปิด ad ให้ดูนะครับก็คืออันนี้ก็คือตัวที่ยิงอยู่แล้วก็ถ้าอยากเพิ่มเติมนะครับหรือว่าใครที่เคยลงอยู่แล้วนะครับก็อาจจะสามารถ up scale ได้เนาะก็จ่ายตังค์เพิ่มหน่อยนะครับเช่นสมมุติว่าวันละ1อยากได้มากขึ้นก็เป็นวันละ10วันละ100อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็วิดีโอนี้นะครับก็เป็นคร่าวๆเนาะผมเปิดโฆษณาที่ผมใช้งานอยู่ให้ดูนะครับจากโฆษณาที่ของเดิมเนี่ยก็มีอยู่เพียบเลยนะครับเห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับก็อันนี้ก็กรองเฉพาะอันที่ใช้งาน แล้วก็ test แล้วได้ประโยชน์นะครับมาให้ดูกันเนาะวิดีโอต่อไปนะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ลงนะครับที่ผมลองแล้วผมดูว่ามันโอเคนะครับทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันในวิดีโอต่อไปนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ